ธัญญาและเบนซ์พรชิตาโผล่ไอจีหนิงปณิตา หลังเจอข่าวร้ายซ้ำสองในชีวิต ต้องบอกว่าล่าสุดสองคนสนิทอย่างธัญญาธัญเรศและเบนซ์พรชิตานั้นก็ได้โผล่ไอจีของหนิงปณิตา หลังเจอข่าวร้ายซ้ำสองมรสุมถาโถมในชีวิต กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อหนิงปณิตามาเปิดใจครั้งแรกในรายการคุยแซ่บโชว์ ตอนหนิงปณิตาเปิดใจเลิกไม่เลิก จุกอกผลกระทบลูกสาว พร้อมลั่นฟ้องมือที่สาม และล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาก็เจอข่าวร้ายซ้ำสอง สูญเสียบุคคลสำคัญในชีวิต โดยเธอนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ ไหนว่าปีนี้ดวงดีมาให้ครบยังไหวอยู่ ซึ่งบุคคลดังกล่าวก็คือคุณป้าของเธอนั่นเองอีกทั้งงานนี้สองคนสนิทอย่างธัญญาธัญเรศและเบนซ์พรชิตานั้นก็ได้โผล่ไอจีของหนิงปณิตา หลังเจอข่าวร้ายซ้ำสอง มรสุมถาโถมในชีวิต โดยสาวธัญญาธัญเรศได้แสดงความเห็นว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะหนิง ขณะที่เบนซ์พรชิตานั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเสียใจด้วยนะคะ